สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ วันนี้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่แปดนะครับ ฮีบรูบทที่แปดข้อหนึ่งจนถึงข้อที่เจ็ด โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ เรื่องที่เราพูดอยู่นี้มีข้อที่สำคัญคือ เรามีมหาปุโรหิตอย่างนี้ คือมหาปุโรหิตผู้ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งแห่งพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ เป็นผู้ปฏิบัติกิจในสถานศักดิ์สิทธิ์และในเต็นท์แท้ซึ่งพระเจ้าได้ทรงตั้งไว้ ไม่ใช่มนุษย์ตั้ง เพราะว่าพระองค์ทรงตั้งมหาปุโรหิต ทุกคนขึ้นเพื่อให้ถวายของกำนัลและเครื่องบูชา ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่มหาปุโรหิตผู้นี้จะต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดถวายด้วย ถ้าพระองค์ทรงอยู่ในโลกพระองค์ก็จะไม่ได้ทรงเป็นปุโรหิตเพราะว่ามีปุโรหิตที่ถวายของกำนัลตามพระบัญญัติอยู่แล้ว ปุโรหิตเหล่านั้นปฏิบัติกิจในเต็นท์ ที่เป็นแต่แบบและเงาแห่งศักดิ์สิทธิสถาน ดังโมเสสเมื่อท่านจะตั้งเต็นท์นั้นพระเจ้าก็ได้ตรัสสั่งว่าจงระวังทำทุกสิ่งตามแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าบนภูเขาแต่พระคริสต์ทรงปฏิบัติพันธกิจอันประเสริฐกว่าของปุโรหิตเหล่านั้นอย่างกับพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้กลางนั้นก็ประเสริฐกว่าพันธสัญญาเดิม เพราะว่าได้ทรงตั้งขึ้นโดยพระสัญญาทั้งหลายอันประเสริฐกว่าเก่า เพราะว่าถ้าพันธสัญญาเดิมนั้นไม่มีข้อบกพร่องแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมีพันธสัญญาที่สองอีก พี่น้องครับหัวข้อในวันนี้คือ เหนือชั้นกว่า เหนือชั้นกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะนอกเรื่องนิดนึงจะเล่าขำขันให้ฟังเรื่องหนึ่งครับ ในชั้นเรียนป หนึ่ง คุณครูสอนภาษาอังกฤษคุณครูก็กำลังสอนภาษาอังกฤษเรียกว่า ขั้นกว่าและขั้นดีที่สุดพี่น้องคงเคยเรียนไวยากรณ์นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีอยู่สามขั้นกว่าใช่ไหมครับขั้นกว่านี่หมายถึงอะไรครับหมายถึงสมมุติยกตัวอย่างนะครับ ครูก็สอนบอกว่า ถ้าหากว่าเราจะ พยายาม อธิบายคำว่าดีกว่ามากกว่าขั้นกว่านี่นะครับก็ต้องเติม อี อาร์ ใช่ไหมครับหลังคำคุณศัพท์เมื่อเราอยากจะเปรียบเทียบขั้นกว่าหรือเติม อี เอส ที หลังคุณศัพท์คำคำนั้นหากต้องการเปรียบเทียบขั้นสุด หากคุณศัพท์ใดๆก็ตามมีเพียงแต่พยัญชนะบวกสระบวกตัวสะกดอย่างละตัวก่อนที่จะทำเป็นขั้นกว่าหรือขั้นสูงสุดก็จำเป็นจะต้องเติม พยัญชนะตัวสุดท้ายของคุณศัพท์นั้นๆนี่คือหลักการเปรียบเทียบตามไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า comparative and superlative ผมยกตัวอย่างนะครับ คำว่า tall นะครับ tall ที่แปลว่าสูงนะครับ T A L L tall เวลาที่จะทำเป็นขั้นกว่าก็คือ taller นะครับ taller ขั้นสูงสุดก็คือ tallest นะครับอันนี้คือ ไวยากรณ์ทีนี้คุณครูก็ จะทดสอบครับ คุณครูก็ใช้คำว่า good นะครับ G O O D good เด็กๆก็ตอบด้วยความใสซื่อบอกว่า ก็ gooder แล้วก็ goodest ไงล่ะคุณครู พี่น้องครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องขำขัน เพราะอะไรครับเพราะว่า good นี่นะครับพอขั้นกว่าปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็น better แล้วก็ขั้นสูงสุดเปลี่ยนเป็น best นี่คือ เรื่องขำขันซึ่งมีความหมายนัยยะ เปรียบเทียบกับมหาปุโรหิตได้ครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ปุโรหิตนั้นก็คือ good นะครับ มหาปุโรหิตก็คือ good ก็คือระบบที่พระเจ้าตั้งไว้ผ่านทางบทบัญญัติของโมเสส แต่เมื่อพระเยซูพระองค์ทรงเป็นปุโรหิต ที่เหนือกว่าเหนือชั้นกว่า พระองค์ก็เป็น the better และในที่สุดพระองค์ก็เป็น the best นี่นะครับนี่คือ ความหมายนัยยะซึ่งถอดบทเรียนจากคำว่า good better และก็ best พระเจ้าของพระเจ้าในตอนนี้นะครับ ได้พูดถึงเรื่องของการที่พระเยซูนั้นเป็นมหาปุโรหิตที่ดีกว่าเหนือชั้นกว่า อยู่ห้าประการด้วยกันครับพระเยซูเป็นมหาปุโรหิตที่ดีกว่า พระองค์ทรงเป็นคนกลางของพันธสัญญาที่ดีกว่า พระองค์ทรงปฏิบัติในวิสุทธิสถานที่ดีกว่า และพระองค์ทรงถวายเครื่องบูชาที่ดีกว่า ท้ายประการที่ห้านะครับพระองค์ทรงหยิบยื่นพระสัญญาต่างๆที่ดีกว่า พี่น้องครับเรามาดูในข้อที่หนึ่งนะครับของบทที่แปด เรื่องที่เราพูดอยู่นี้มีข้อที่สำคัญคือเรามีปุโรหิตหรือมหาปุโรหิตอย่างนี้ คือมหาปุโรหิตผู้ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ พี่น้องครับ ถ้าเรามองในพระธรรม ฮีบรูบทที่แปดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนี่นะครับ เราจะเห็นถึงความเหนือชั้นกว่าของพระเยซูในฐานะมหาปุโรหิตนะครับถึงหกประการด้วยกัน ในข้อที่หนึ่งเราเห็นประการแรกเลยครับก็คือเป็นมหาปุโรหิตที่ประทับอยู่ณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ ไม่มีมหาปุโรหิตคนไหนไม่มีปุโรหิตคนไหนในโลกนี้ที่ไปนั่งอยู่เบื้องขวา พระที่นั่งของพระเจ้ามีแต่พระเยซูพระองค์เดียวครับ ทำไมต้องนั่งอยู่เบื้องขวาเพราะเบื้องขวานั้นเป็นสถานที่หรือเป็นด้านที่แสดงถึงสิทธิอำนาจ ที่ได้รับมอบจากพระเจ้าพระบิดา ฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า ในโบสถ์นะครับ ผู้ที่กล่าวพระวจนะของพระเจ้าเขาจะยืนอยู่ทางด้านซ้ายของโบสถ์ซึ่งอยู่ทางด้านขวาของ ไม้กางเขน นั่นหมายความว่าครับหมายความว่าด้านขวาของไม้กางเขนนั้นก็คือเป็นด้านหรือเป็นฝั่งที่มี authority หรือมีสิทธิอำนาจ เราจะเห็นนะครับในโบสถ์ใหญ่ๆในยุโรปนั้นแท่นเทศนานั้นก็อยู่ทางด้านซ้ายของ ผู้ที่มาร่วมนมัสการแต่อยู่ทางด้านขวาของไม้กางเขน ลืมครับด้านขวานั้นเป็นด้านที่มีสิทธิอำนาจ พระเยซูมีสิทธิอำนาจเป็นมหาปุโรหิตที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเป็นมหาปุโรหิตองค์เดียว เป็นมหาปุโรหิตแห่งพันธสัญญาใหม่ซึ่งมีความแตกต่างเหนือชั้นกว่าปุโรหิตธรรมดา ประการที่สองครับอยู่ในข้อที่สอง พระเยซูเป็นผู้ปฏิบัติกิจในสถานศักดิ์สิทธิ์และในเต็นท์ซึ่งพระเจ้าทรงตั้งไว้ ไม่ใช่มนุษย์ตั้ง นี่ครับคือสถานที่ทำงานของพระเยซูนะครับพระองค์ทรงปฏิบัติกิจในสถานศักดิ์สิทธิ์ในเต็นท์แท้ครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าเต็นท์แท้ซึ่งไม่ใช่เป็นมนุษย์ตั้ง เพราะอะไรครับเพราะว่าขณะนี้พระเยซูทรงประทับอยู่ในสวรรค์แล้ว พระเยซูจึงจึงเป็นผู้ปฏิบัติกิจแห่งสถานบริสุทธิ์นี้ในสวรรค์ สังเกตนะครับว่าคำว่าวิสุทธิสถานในสวรรค์ถูกเรียกว่าพระพลาแท้หรือในเต็นท์แท้ซึ่งพระเจ้าได้ตั้งไว้ไม่ใช่มนุษย์ตั้ง ตรงนี้ครับชัดเจนเลยครับว่าขณะนี้มีพระวิหารอยู่ในสวรรค์ที่เป็นแบบอย่างของพระพลาที่เคยถูกตั้งบนโลกนี้ พี่น้องครับพระพลาคืออะไรครับพระพลาคือสถานที่ที่มนุษย์พบกับพระเจ้าพระเจ้าพบกับมนุษย์และในพระวิหารก็เช่นเดียวกันครับ หลังจากพระพลาแล้วพระเจ้าให้โซโลมอนสร้างพระวิหาร พระนั้นจึงเป็นต้นแบบของพระวิหารครับและเมื่อพระวิหาร นี้เองเป็นสถานที่ที่พระเยซูทรงปฏิบัติกิจเป็นมหาปุโรหิตใหญ่ของเราบนสวรรค์ และหน้าที่ ที่พระเยซูทรงกระทำบนสวรรค์เพื่อเราในทุกวันนี้ก็คืออธิษฐานเผื่อพวกเรา อธิษฐานเผื่อพวกเราและคำอธิษฐานของพระองค์นั้นก็เป็นเหมือนกับ เครื่องถวายบูชาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไปถึงพระเจ้า นี่คือประการที่สองครับ พระเยซูเหนือชั้นกว่า ในฐานะที่พระองค์ได้เป็นผู้ปฏิบัติในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์ในเต็นท์แท้ก็คือพระพลาหรือพระวิหารแท้ที่พระเจ้าตั้งไว้ซึ่งไม่ใช่มนุษย์ตั้ง ประการที่สามครับ พระเยซูเหนือชั้นกว่าอยู่ในข้อที่สามครับเพราะว่าพระองค์ทรงตั้งมหาปุโรหิตทุกคนขึ้นเพื่อถวายของกำนัลและเครื่องบูชาด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่มหาปุโรหิตผู้นี้ จะต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดถวายด้วย พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่แตกต่างเหนือชั้นกว่าประการที่สามคือพระเยซูมี ของกำนัลและเครื่องบูชาที่ต้องถวายซึ่งไม่เหมือนคนอื่น มหาปุโรหิตคนอื่นหรือมหาปุโรหิตหรือปุโรหิตเท่าทั่วไป เขาจะถวายเครื่องบูชาก็คือสัตว์ แต่พระเยซูของเรานี้ พระองค์ได้ถวายชีวิตของพระองค์เองพระวรกายของพระองค์เองบนไม้กางเขน ซึ่งอันนี้เป็นการถวายที่เหนือชั้นกว่าครับ ไม่มีปุโรหิตหรือมหาปุโรหิตที่ปฏิบัติ ในเต็นท์นัดพบ ก่อนพระเยซูสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ แต่พระเยซูเท่านั้นที่พระเจ้าได้กำหนดให้พระองค์เป็นมหาปุโรหิตที่เหนือชั้นกว่าและไม่มีใครเหมือน ก็คือพระองค์สามารถที่จะถวายบูชาด้วยชีวิตของพระองค์เอง พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชา ที่ถวายต่อพระเจ้าครั้งเดียวพอแล้ว นั่นคือพระเยซูของเรา พี่น้องครับวันนี้ได้แค่สามประการนะครับผมอยากทบทวนครับ พระเยซูพระองค์เป็นมหาปุโรหิตที่เหนือชั้นกว่าเพราะพระองค์ ประทับอยู่ เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพระบิดา พระองค์มีสิทธิอำนาจ ประการที่สองครับ พระเยซูปฏิบัติในสถานศักดิ์สิทธิ์ในเต็นท์แท้ที่พระเจ้าตั้งไว้ แสดงว่าพระเยซูนั้น พระองค์กำลังอธิษฐานเพื่อเราพระองค์กำลัง นมัสการพระเจ้า และเรานมัสการพระเจ้าผ่านทางพระองค์ คำอธิษฐานของเราก็ผ่านทางพระองค์เพราะว่าเราจบคำอธิษฐานว่าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ประการที่สามครับพระเยซูเหนือกว่าเหนือชั้นกว่ามหาปุโรหิตอื่นๆเพราะว่าพระองค์ถวายชีวิตของพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาบนไม้กางเขน นี่คือสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเราทั้งสิ้น เราต้องขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเยซู เราจะต้องสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระองค์และตอบสนองต่อการเป็นมหาปุโรหิตของพระเยซูอย่างถูกต้องครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่พระวจนะของพระองค์ได้ถูกถ่ายทอด ออกไป ที่สำแดงให้เห็นถึงการเป็นมหาปุโรหิตของพระเยซูที่เหนือชั้นกว่า เหนือชั้นกว่าปุโรหิตใดๆ เหนือชั้นกว่าปุโรหิตที่สืบทอดตามเชื้อสายของคนเลวี ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดให้ข้าพหลายเข้าใจและรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น ว่าพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตที่ไม่มีใคร ทับได้ไม่มีใครเทียบเทียมได้เป็นมหาปุโรหิตที่เหนือชั้นสูงสุดที่พระเจ้าได้ตั้งขึ้นมา เพื่อข้าพงทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเยซูข้าแต่พระเจ้าขอ น้อมรับ ถวายคำอธิษฐานถวายการสรรเสริญแด่พระเยซูผู้ทรงเป็นมหาปุโรหิตของข้าพงหลาย อธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ผู้ที่มีความทุกข์ลำบากอยู่ จงวางใจในพระเยซู ผู้เอ็นดูทรงดับความทุกข์นั้น ทรงอยู่ด้วยกับเราทุกวัน นามประเสริฐแสนดีเลิศ ชาวสวรรค์ชาวโลกชื่นใจ นามประเสริฐแสนดีเลิศ ซึ่งชาวฟ้าชาวโลกไว้ใจ เมื่อเผชิญกับมารอยู่รอบด้าน ต่อสู้ด้วยการอธิษฐาน เมื่อไว้ใจพระนามพระเยซู ก็มีชัยในการต่อสู้ นามประเสริฐแสนดีเลิศ ชาวสวรรค์ชาวโลกชื่นใจ นามประเสริฐแสนดีเลิศ ซึ่งชาวฟ้าชาวโลกไว้ใจ เมื่อพระองค์ทรงจูบไม่เหินห่าง ข้าจึงร้องสรรเสริญไม่สาง ข้าก้มลงกราบที่พระบาทไทยเทิดพระเกียรติด้วยความชื่นใจ นามประเสริฐแสนดีเลิศ ชาวสวรรค์ชาวโลกชื่นใจ นามประเสริฐแสนดีเลิศ ซึ่งชาวฟ้าชาวโลกไว้ใจ พระองค์ผู้ทรงนามพระเยซู ข้าขอยกพระนามเชิดชู เทิดไว้เหนือนามอื่นทั่วพื้นดิน เพราะพระคริสต์ทรงฤทธิ์ทั้งสิ้น นามประเสริฐแสนดีเลิศ ชาวสวรรค์ชาวโลกชื่นใจ นามประเสริฐแสนดีเลิศ ซึ่งชาวฟ้าชาวโลกไว้ใจ